เอาละครับสำหรับใครที่กำลังจะมาดูคลิปนี้นะครับผมจะพูดโดยสั้นๆนะครับว่า เป็นการเปิดเสียงเหตุการณ์ ผมอาจจะพูดไม่ได้หมดทั้งในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับ แต่เหตุการณ์ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่ ผมมองแล้วว่า ผมต้องเอามาเปิดนะครับอาจจะโดนรวบตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ มันก็ไม่ได้ไหมครับมันก็มันก็ไม่ได้ผมพูดผมพูดได้ตามตรงครับมันไม่ได้ นะครับกับสภสภนี้ แล้วก็ การที่มาจับสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ย ผมควรฟ้องผมควรร้องงั้นจริงๆอ่ะพร้อมกันแล้วเราไป รับชมรับฟังกันเลยครับผม
ใส่เขาสภใด
จ้ะ เขาจะบอก
ว่า บ่มันสิ
เขา
ธรรมดามันก็เว้า
มันก็เว้าเอาดีหั่นล่ะ รถข่อยก็มีแต่ผู้อื่นขี่รถขี่มาซื่อ
เอามาโลด
รถข่อย
แล้วถ้าเกิดในอ่าในคลิปนี้ อาจจะเสียงดูค่อนข้างที่จะ เบาหน่อยรบกวนให้ใส่หูฟังนะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
พี่อย่าไปแก้นะ
เอ้า ยางเรื่องแบบ มันบ่ เป็นห้อยเบิด
มันจะสว่างสว่างขึ้น
เออ
หมองอื่นเขาก็บ่จับมาตั้งไกลบ่แม่นใกล้ๆนี่นี่อาทิตย์ป้ายนี่
โอ้มันมันบ่ได้มีด่านตำรวจมีตำรวจสองคน
หมองอื่นมันบ่ได้เป็น
ส
มันลัดอยู่สองคนแบบมันขี่สองคนมาลัด
สภนั่นบ่สภสว่าง
หกคนเห็นเมื่อคืนนี่มีประกบหน้าหลังพร้อมมันเลย
อันอยู่อยู่ต่อหน้าอันทางไปบึงกาฬแม่นบ่
อยู่นี่อยู่สว่าง
โอ้ยของอันแปดแล้วบ่นี่
เห็นอยู่เพราะว่ามันมีอันเดียว
โอ้ยมันแสนแล้ว
โอ้ย
พูดน่ะ
ไอ้มันแปดแดนเด้อเรา
ที่จริงก็บ่ควรบ่ควรมาจับติ แทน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 ที่แทนที่แทนที่จะฝากขังซื่อๆ
เอาไว้เมื่อคืนนี่ว่าสามพัน
มันบ่ เมื่อคืนนี่สามพัน
บัดนี้คันติด
จะโชคดีกันยังหาเลย
คันนอนอยู่นี่คืนหนึ่งหันก็สิลดลงเพิ่นเว้ามื้ออื่นก็เหลือสองพันห้า
เขาเอาไปกินกันควบควบ
ให้มันนอนสักคน
ทุกคนได้ยินอะไรไหมครับ อ่ะฟังกันอีกสักครั้งนึงนะครับผม ลดลงห้าร้อยนะครับ อ่ะผมขอพูดในในคลิปเสียงนี้หน่อย ผมได้ลงไปแล้ว คือการลดลงห้าร้อยแล้ววันต่อมาอ่ะเพิ่มอีกเนี่ย คือยังไง คือก็เท่ากับโดนจับเหมือนเดิมครับ สภ.ที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นสภ.ที่ลองไปหาใน Google ดูนะครับตำรวจดีก็ดีครับ ตำรวจไม่ดีก็ให้ดูภายในคลิปนี้เอาเอาละกันนะครับ เราจะติเขา ก็ไม่ใช่ครับ คือในคลิปอาจจะมีแบบว่าแบบเข้าข้างตำรวจที่จริงไม่ใช่นะครับ เท่าที่ผมได้ไปฟังมาก่อนนี้ก่อนจะมาอัดคลิปแล้วปล่อยลงไปไม่อ่าเมื่อกี้ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ลงหลังจากไอ้นี่นะครับ คือมันจะมีไอ้บ้าคนไหนครับที่อยู่ดีๆมาตั้งด่านก่อนวันสงกรานต์ เอ่อตั้งตั้งด่านพร้อมกับตอนทำโครงครับโครงโครงอะไรนะเขาโครงหมอลำที่อ่าขอไม่บอกสถานที่แล้วกันครับเพราะมันเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดงานแล้ว มันมีคนดีๆที่ไหนครับมาตั้งด่านนะครับ ตั้งด่านก่อนวันงานเริ่มนะครับ ทั้งที่ตามจริงคือมันไม่มีมันไม่มีงานเลยทุกคนมันไม่มีงาน ถามทำไมผมถึงรู้คือผมก็เมื่อวานก่อนเนี่ยผมก็ไปครับไปเล่นที่สาธารณะแล้วเห็นว่าเอ้ยเขายังจัดไอ้พวกไฟพวกอะไรยังไม่เสร็จเลยแต่ผมเห็นไอ้ด่านเนี่ยนานแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานเห็นแล้วครับผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่ได้พูดอะไรครับผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมไม่ได้พูดคือแบบอยู่ดีๆอ่ะคุณไปจับไม่พอจับไม่ปล่อยนะจับแล้วมีการแบบขึ้นลงขึ้นศาลด้วยอ่าในในคลิปอาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับอาจจะไม่เล่าถึงว่าแบบทำไมถึงขึ้นศาลนะครับมีการฝากขังจำคุกด้วยนะครับเข้าใจแหละครับว่าเมาเออเมาอาจจะขับรถมันอาจจะผิดทั้งจำทั้งปรับก็แค่อยู่ในสอนอครับแต่ทำไมต้องไปถึงแบบว่าถึงขั้นเรือนจำอันนี้ผมไม่เข้าใจแล้วตอนรับตังค์ตอนรับตังค์เนี่ยคือ เขาไม่เอาครับเขาไม่เอา พอจะให้อ่าลูกไปกดตังค์ให้แล้วเอาแล้วแม่ผมก็จะให้เขาอย่างเงี้ยเขาไม่เอาครับ เขาว่าหมดเวลาทำการแล้วอ้าว ผมถามผมถามอย่างนี้นะถ้าหมดเวลาทำการแล้วทำไม ตอนเนี้ยตอนที่ไปหาเนี่ย ทำไมถึงเข้าทำการได้ เออ สงสัยไหมทำไมถึงเข้าทำการได้ แต่พอจะเอาตังค์ไปให้ บอกว่าไม่ได้ ไปรับไปรับประกันตัวไม่ได้คือแบบ อ้าว สรุปยังไงให้ให้ไม่เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันวันอะไรครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวนะขอดูนะ อัดกันสดๆอย่างนี้เลยครับ วันพุธ ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูก่อน เมื่อกี้ก็ไม่ดูปฏิทินนะครับ วันพุธนะฮะ ไปขอประกันตัวไม่ได้ไม่รับครับ เออแปลกใจ ไปตั้งแต่ช่วงบ่ายครับบ่าย บ่ายโมงกว่าครับ เพื่อจะไปรับ คนที่ ติดคุกนะ ใช้คำว่าติดคุกนะ แต่ไม่ได้ตัวเขากลับมาครับอ้างสารพัด อ้างสารสารเพจริงๆคลิปนี้อาจจะดูแบบเป็นมืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมจะเล่า เล่านิดนึงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมไม่รู้ไม่น่าว่าตำรวจ ตำรวจที่อื่นจะเป็นยังไงแต่ตอนที่ตำรวจ ที่สภ.ผม เป็นอย่างนี้นะครับ ได้ตังค์ไปแล้วแต่ยังเอาเพิ่ม เออ ได้ตังค์จากไปแล้วอะไรเพิ่ม ผมไม่ได้ติดใจเรื่องว่าโดนจับอะไรอะไรนะ แต่มันติดที่ว่าแม่ผมอ่ะจะไปเสียตังค์แบบสิ้นเปลืองนะครับ แต่แทนที่ตำรวจจะแบบว่า จับก็แบบให้ไปแก้สะลึมสะลือแล้วก็ปล่อยกลับอันนี้คุณไม่ปล่อยกลับ อันนี้ผม งงจริงๆนะครับ ปกติแล้วปกติแล้วจริงๆนะครับปกติก็คือ เข้าไปอยู่ในห้องขังสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ พอเขาหายมึนหายเมาอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขากลับมันควรจะเป็นอย่างนั้นครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ คุณคุณต้องการเรียกเงินเพิ่มเรียกเงินเพิ่มด้วย มาจะพูดชื่อสภ.ไปในคลิปแล้วนะครับ ก็ลองไปอ่านก็ลองไปตามดูกันได้ลงไม่หมดเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี ก่อนหน้านี้มันมีครับก่อนหน้านี้มันมีแต่ผมอัดไม่ทัน
ตำรวจหัวเราะพร้อม
ตำรวจบ่หัวแล้ว
เมาแล้วขับ ใช่ ผมเข้าใจว่าเมาแล้วขับ แต่ก็ยังมีสติกลับมาบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่มีสติแล้วกลับมาบ้านเลยนะครับ เออ ก็รู้แหละว่าไม่ให้ขับ แต่อย่างหนึ่งที่ควรรู้คือ อ้าว เขาหายเมาแล้วเขาก็ต้องกลับบ้านได้สิ คุณจะจำคุกเขาขนาดนั้นเลยเหรอ เออ อันนี้ทุกคนลองคิดตามผมดูนะ นะครับ แปลกใจว่ะ
รู้ รู้อยู่แต่ที่งงคือ แค่จับแค่ฝากขังซื่อซื่อแบบมันก็ควรปล่อยแล้วบ่แม่นบ่ ที่จริงอะ
ใช่ครับ ผม ผมก็บอกว่า ถ้าฝากขังจริงๆ มันก็ควรปล่อยแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ก็แค่แบบว่าให้เขารู้สำนึกว่า เออแบบ กินเหล้าอย่างนี้ไม่ดีนะ กินเหล้าก็จะโดนจับอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้ อันนี้ถึงแบบว่าผมได้ยินนะ ขึ้นศาลด้วยนะ ขึ้นศาลด้วย เออ เป็นอะไรที่ผมช็อกมาก และอย่างชอบตำรวจไทย เออ ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ติดงานผมก็จะไปนะ ไปที่สภ.ไปฟังกับคนคนหนึ่ง คลิปนี้อาจจะลง ลงไปแล้วก็ได้นะ เออ ต่อครับ ต่อ ต่อ ต่อ
แม่
โอเคครับ อันนี้ผมเสริมนิดนึง การที่จะจับใครครับ จับเพื่อสั่งสอน ทั้งจำทั้งปรับก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องถึงแบบขึ้นศาล แล้วมันมีที่ไหนครับ ไปตั้งด่านตอน ตอนงานยังไม่เริ่มอะครับ ไม่มีนะครับ มันไม่ตั้งใคร งานก็ไม่มีสักงานนะครับ ไอ้พวกหมอลงหมอลำนี่ก็ยังไม่ได้จัดนะครับ เออ แต่คุณก็ไม่เลือกที่จะไปตั้งตรงนั้นนะครับ ผมเห็นบ่อยมากตั้งแต่งาน งานที่แล้วแล้วครับ อืม เห็นตั้งแต่งานที่แล้ว น่าจะสอง น่าจะผ่านได้มาสอง สองสามเดือนแล้วมั้ง ก็ยังไปตั้งนั้นอีก ตั้งไหนไม่ตั้งไปตั้งมุมมืดๆนะครับ แล้วพี่ชายผมเคยบอกว่าถ้าเป็น ถ้าเจอกับคนพวกเนี้ย ควร ควรไอ้นี่นะครับ ควร ควรแจ้งตำรวจ อ่าควรแจ้งตำรวจ จับเลยนะ จับตำรวจนี่แหละเออ เพราะเป็นการแบบว่าทำเกินหน้าที่เออเข้าใจไหมคือแบบทำเกินหน้าที่คุณทำเกินหน้าที่กันไป คุณอยู่ๆคุณจะมาตั้งด่านทุกวันเป็น มันเป็นเรื่องอะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมาตั้งด่านทุกวันอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ไม่ได้เหมือนขอนแก่นนะ อันนี้พูดถึง เพราะว่า ที่เนี่ยกับขอนแก่นมันก็เหมือนเหมือนกันตรงที่แต่ว่า เขาจากก็ตั้งไหนเขาก็ตั้ง นะครับแต่เนี่ย ไม่ใช่เด็กผมผมกำลังพูดถึงสภ.ของผมอยู่นะแต่ถ้าเป็นสภ.อ่าขอนแก่นเขาจะตั้งทุกด่าน ตั้งทุกด่านจริงๆครับตั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนเขาตั้งหมด นะครับเออ ก็อยากจะฝากนิดนึงนะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านที่มาจับนะครับเออท่านที่มาจับที่ ทำเกินทำเกิน ต่อหน้าที่นะครับ และถ้าเกิดผมได้ยินว่า จ่ายแล้วแล้วยังไม่ปล่อยนะครับโอเคเรื่องนี้ ผมก็คงปล่อยไว้ไม่ได้ผมก็คง หาวิธีทำหาวิธีการจัดการอย่างอื่นนะครับ แน่นอนครับผมจะต้องผมต้องส่งกระทรวงแน่นอนครับ แน่นอนครับผมต้องส่งกระทรวง ตั้งแต่ได้ได้ยินมาได้ยินกับหูผมได้ยินกับสองเต็มสองหูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ มีเพียงนี้แล้วครับผม ขอบคุณครับ